ร้อยสิบครับ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ตอนนี้ อาการก็คือมันสตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวจะลองตรวจสอบกำลังอัดดูก่อนนะครับ นี่ถอดหัวเทียนออกมา ก็มืออุดที่ รูของน็อตหัวเทียน นี่ครับเสียง นี่นะครับ เดี๋ยวคันหัวเทียนเข้าไปใหม่ก่อน เมื่อกี้กำลังอัด นี่มาดูไฟครับ เต็มเปื้อนไฟพิษ เห็นไหมครับ ไฟก็มีนะ อู้ชู ไฟก็มี เดี๋ยว ลองเช็ดหัวฉีดให้ดูครับว่าเป็นยังไง ต่อครับ ถอดหัวฉีดออกมา ครับสภาพหัวฉีด ลองดูนะครับว่ามันจะ อ่ะ เห็นไหมครับ นี่ครับ ไฟก็มี น้ำมันก็มา กำลังอัดก็ไม่ตกนะครับ แต่ตอนนี้กำลังไล่สาเหตุว่าทำไมมันถึงไม่ติดครับ ครับใคร เคยเจอ สาเหตุอาการนี้ก็ ลองแนะนำหน่อยนะครับ นะครับ ฮอนด้าคลิกร้อยสิบครับ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ตอนนี้ไล่หายัง กำลังงงๆอยู่ครับ ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ ช่วยแนะนำหน่อยนะครับ